อ่ะ กราบสวัสดีลูกพี่ทั้งสองคนเลยนะฮะ ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพทั้งคู่นะฮะพี่ คุณพี่ชื่ออะไร
เสาวณี
พี่สาวนี ลูกพี่เคยมาแล้วนะ พี่ชื่อเล่นดีกว่า
พี่พร
พี่พร วันนั้นผม ทำพิธี ผมไม่ใช่หมอนะพี่นะ ผมเป็น ผมทำพิธีไล่ผีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรแก้ไสยศาสตร์ ทำพิธีเพิ่มพลังจิตให้พี่พรแล้ว เขาช่วยฟรีทุกท่านนะพี่ พี่พรรู้สึกดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
มัน เออตอนก่อนพี่พรเป็นอะไรนะ เป็นเป็น
มันมีความรู้สึกเหมือนปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อทำนู่นหล่นนี่หล่นที่
อืมอืม แล้วตอนนี้เป็นไงพี่ ตอนที่
มันดีขึ้นเยอะเลย
ผมทายพี่ครั้งแรกใช่ไหมพี่แล้วพี่ก็เลยชวน
ใช่ คุยให้เขาฟัง
ลูกพี่เขามาใช่ไหมพี่ ก็ขออนุญาตพี่พรกับลูกพี่ลงโซเชียลเป็นวิทยาทานนะพี่นะครับ แล้ววันนี้จะให้ผมทำอะไรพี่
ก็
เพื่อนพี่พร
ทำ ทำอะไรกันได้บ้าง
เพื่อนพี่พรชื่อพี่อะไรนะฮะ
เสาวณี
ชื่อเล่นนะพี่
เสา
คุณเสา
ชื่อเสา
อ๋อจดชื่อพี่เขาหน่อยนะ พี่เสากับพี่พรจำได้แล้ว ให้ผมทำตรงไหนพี่ เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนเอางี้ดีกว่าง่ายกว่านะพี่นะ
เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนอะมัน
หรือว่ามีอาการอะไรจะให้ผมทำ
นี่อ่ะคือกระข้างข้างหลังเนี่ย
กระดูก
ไม่ใช่กระดูกอ่ะมัน นั่งนั่งแล้วมันจะปวดแล้วมันจะร้าวขึ้นเรื่อยเลยแล้วก็ลงขา
อ๋อก็นี่แหละ อ๋อ
คือแล้วขาเนี่ยมันจะ บอกไม่ถูกในเรื่องอาการขา
ไปหาคุณหมอมายังพี่เสา
ไม่ได้หาแต่ว่าที่เราสังเกตอาการที่ขาเนี่ย
อืม อืม
เหมือนมีอะไรมาเกาะขาอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
โอ้
มันวิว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 ตลอดบางทีก็
เออเออ งั้นขออนุญาตพี่
อือฮึ
มือเท้ามีดหมงมีดหมอได้หมดไหม นะ ขออนุญาตนะ เดี๋ยวผมจะทำพิธีให้เลย ถ้ามันดี ตอนนี้ยังปวดอยู่ไหมพี่ เนี่ยเดี๋ยวพี่พรเป็นสักขีพยานนะ
อืม
ปวดตรงไหนชี้เลย
อืม
หลังหนึ่งจุด
หนึ่งจุดตรงนี้หนึ่งจุดหลัง
ไหล่หนึ่งจุดพี่พร
อ่าแล้วก็
ขาหนึ่งจุดแล้วตรงไหนพี่
สองข้าง สองข้างนี่แหละ
ขาสองข้าง
ประจำเป็นประจำ
หลังไหล่ หมดยังพี่ เป็นมากี่ปีแล้ว
มันเป็นเป็นหายหาย
กี่ปี
โอ้หลายปี
ประมาณ
ตั้งแต่สาวแล้ว
อุ้ยนานขนาดนั้นกี่ปีแล้วพี่
โอ้ เป็น
ยี่สิบสามสิบ
สิบยี่สิบได้ละสิบกว่าปีอ่ะสิบ แล้วนอนก็ชักกระตุก
สิบกว่าปีก็ยี่สิบปีประมาณนี้แล้วนอนชักกระตุกด้วย
ได้ ยี่สิบอ่า บางวันก็ปวด
เอ้าแล้วทำไมพี่ไม่หาคุณหมอเลยนะ
คือการที่เป็นไปหาหมอหมอบอกว่าปกติ
อ๋อ อ๋อไปหาไปมาแล้ว
หมอบอกว่าไม่เป็นอะไร
อืม แล้วชักกระตุกยังไงพี่ หลับแล้วมัน
กล้ามเนื้อมันกระตุกปวด
กระตุกกระตึกกึกกึกอย่างเงี้ยพี่
กระตุกปวดก็บอกหมอ
แล้วเรารู้ตัวป่ะ ตอนหลับ
รู้รู้รู้
แต่มันปวดใช่ไหมพี่ โอเค ก็คุณหมอก็ช่วยพี่แล้วไง ผมจะช่วยทางด้านอุทิศเจ้ากรรมนายเวร ดีไหมพี่ คนละส่วนกัน แล้วก็ช่วยฟรีอยู่แล้ว มา ขออนุญาตพี่มานั่งนิดหน่อยได้ไหมพี่ ผมขอตรวจก่อนนะ เช็คก่อนว่า นี่ผมเอามีดหมอหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกเลย ปีสองสี่ห้าเก้าสวยไหม
อืม
นี่เอ้ยสองสี่ห้าหกพูดจุดอ่ะพูดผิดอันนี้เบอร์พศอะไร
ห้าหก
สองสี่ห้าหกรุ่นแรก อันนี้เขาเรียก รุ่นแรกท่านเลยแหละ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพี่เห็นไหม
อืม
น่าจะมีด้ามเดียวในโลกนะเพราะท่านทำเป็นลายพระขันนะพี่
อืม
แล้วท่านก็สักยัน เนี่ยยันเห็นไหมพี่สักยัน สักยัน นี่แหละอันนี้ก็ทำพิธีมาหลายท่านแล้วผู้ใหญ่มา ผมก็ชอบนะอันเนี้ยด้ามเนี้ย จับเหมาะมือดีแตะแตะอะไรรูปๆก็ดีนะพี่นะ อ่ะผมขออนุญาตพี่ดูหน่อยว่าเป็นอะไรนะ พระพุทธเจ้าท่านให้ดูต้นเหตุ ว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่า ต้นเหตุอาการ อาการที่ ที่เราป่วยอ่ะมันก็เกิดจากเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละมามาดูใกล้ๆหน่อยพี่ เป็นอะไร แตะหน่อย ต้องสื่อกับสมเด็จองค์ปฐมก่อนครูบาอาจารย์ผมก่อนว่าเป็นอะไร เคยยกของหนักปะล่ะ
ไม่มี
ไม่มี แล้วมันแล้วมันเจ็บหลังเฉยๆเหรอ
มันเป็นเป็นหายหายเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หาย
ตอนนี้พี่ก็ยังเจ็บอยู่
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่า
เอางี้
มันหนักเนี่ยมันหนัก
ผมเอาเท้าวางหน่อยได้ไหม
ฮะ
แล้วถ้ามันดีก็จบแล้วนะพี่นะโอเค พี่นอนนี้แหละนอนคว่ำนี้
อืม
นอนคว่ำเลยก็ได้นอนคว่ำเลยก็ได้ผมขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยนะพี่นะ อนุญาตพี่สาวนะ ครับเอาล่ะ ตรงนี้เหรอพี่ตรงไหนพี่นี่เหรอพี่ อ่ะพี่สาวพลิกด้านหน้าหน่อยพี่
อืม
นอนนอนหงายพี่ อ่ะผมน้ำมนต์หน่อยนะพี่นะ อ้าว ลุกเลยผมเสกให้หมดแล้ว ด้วยวิชาอาคม ลองเดินเลยถ้ามันหายสนิทอย่าสงสัย ลุกขึ้นเลยพี่ นั่นแหละเดิน ต้องเดิน ลืมอดีตไปเลยนะ ถ้าเราเดินแล้วเราไม่เจ็บไม่ปวดจุดที่เราเป็น มันก็จบนะพี่พรนะ ยกมือขึ้นพี่ลุก อ่ะพี่สังเกตเอวเอวหายปวดหายเจ็บหรือยัง ถ้ามันไม่เจ็บไม่ปวดไม่ต้องสงสัยถูกต้องไหมเพราะมันคือวิชาอาคมผมพูดก็ไม่ถูกใช่ไหม ยกมือสองข้างพี่ เอวเป็นยังไงพี่หายเจ็บไหม
เบาไปนะก็ได้เบาเลย
อ่ะเบา เบาคือมันหายเจ็บหรือยัง
ยังไม่หายเจ็บแต่ว่าก็
มันเบาลง
เบา
ศูนย์ถึงร้อยมันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์น่าจะห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์
น่ะเยอะไหมพี่ห้าสิบหกสิบใช่ไหมพี่ อ่ะทีนี้ นั่งก่อน นั่งพักอ่ะนั่งตรงนี้ก็ได้นั่งได้ทั้งหมดอ่ะพี่ ทีนี้เราก็ซ้ำใช่ไหมพี่ทำครั้งแรกกี่นาทีพี่
ที่พี่ทำมา
เนี่ยตรงนี้ผมทำกี่นาทีเนี่ย
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว ซ้ำต่อใช่ไหมพี่ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆทีนี้ เอาละเอามีดหมอบ้าง ลูบเบาๆไม่อันตรายจริงไหมพี่ ของเรา ที่ผมทำอ่ะอายุตั้งแต่สามสิบยันห้าสิบสาม ยี่สิบสามปี ไม่เคยเห็นใครอันตรายสักคน ไม่มีใครมาฟ้องถูกต้องไหมพี่เพราะว่าเรารู้แหละว่า ต้องทำในจุดที่ไม่อันตรายถูกต้องไหมพี่ไม่งั้นเราก็เสียชื่อดิพี่จริงไหมพี่ เนี่ยผมก็เลยลูบเบาๆพอและอัดพลังจิตก็อัดเบาๆจริงไหมพี่แต่ขอบารมีสมเด็จองค์ปฐมท่านมา อัดพลังให้ดีไหมพี่ เอาล่ะพี่ลองเดินดูสิ
หายแล้ว
หายยัง หายแล้วก็จบแล้วยินดีด้วย happy ไหม
เชื่อมั่นไงแล้วไม่ต้องไปคิดของเก่าให้
โอ้เนี่ยพี่ทำเวลาทำทำกับผมอะลืมอดีตว่า
เคล็ดละ ลืมไปเลย
เคยปวดตรงนู้นปวดตรงนั้นจะปวดยี่สิบสามสิบปีผมไม่สน
อืม
ผมสนว่า ผมขอบารมีสมเด็จองค์ปฐม
อย่างนั้นมีบุญ มีบุญ
อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรให้ออกไปแล้วขอให้ท่านอัดพลังให้ บารมีท่านนะผมไม่ได้มีบารมีอะไรนะผมแค่สื่อให้อ่ะมามานี่พี่พี่สาวขออนุญาตสัมผัสตรงนี้หน่อย โล่งไหมพี่สาว ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่หน่อยโล่งไหม
ค่ะ
แล้วมัน
หายแล้ว
หายหมดนะ
หายปวดแล้ว
หายปวดแล้ว มันเป็น หลวงพ่อฤาษีฤานันท่านบอกอย่างหนึ่งนะ ท่านบอกว่า
เป็นเป็นถึงถึงคราว
ท่านบอกว่า อ่า ตัวท่านพบเจออาจารย์ดี เพราะท่านทำบุญมาดี
อืม
ถูกต้องไหม
เนี่ยถึงถึงคราวรับกุศล
พี่ทำบุญมาดี พี่ก็ต้องเจอกับสมเด็จองค์ปฐมครูบาอาจารย์
อืม
ผมแค่สื่อถูกต้องไหมผมเป็นคนธรรมดาไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์ไม่ได้มีอะไรหรอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่คงเป็นลูกหลานท่าน
ค่ะ
พี่ถึงพบจุดที่ทำให้พี่หาย
ใช่
หายเจ็บหายป่วย ถูกต้องไหม
ใช่
และไม่ได้เสียเงินด้วย ฟรีด้วย
อืม
เพราะฉะนั้น แต่ถ้าพี่ทำบุญมาไม่ดี
มันก็ลำบาก
พี่ก็จะต้องตะเวนไป ทุกทิศ
เพื่อจะไปหาอาจารย์
เพื่อจะไปหา คนที่ทำให้พี่หายป่วยให้ได้
อาจารย์
พี่อาจจะต้องเสียเงินเสียทองหมดเนื้อหมดตัวเป็นไปได้ไหมพี่
เออ
ถูกใจไหม พี่ พร เป็นผู้นำพาพี่มา อานิสงส์นี้ก็คือเหมือนธรรมทานถูกต้องไหมพี่
สาธุ ใช่
พี่พรมาตรวจดูแล้วว่าเห็นร่างกายพี่พรเริ่มดี
ดีค่ะ
ก็แนะนำกัลยาณมิตรใช่ไหมพี่ แล้ว พี่หาย พี่พรก็ได้บุญไปด้วย จริงไหมพี่
ก็ ค่ะ
อ่ะ ผมสัมภาษณ์พี่หน่อย พี่คิดว่าพี่จะหายไหม เจอผมครั้งแรกเนี่ย วันนี้พี่เจอผมครั้งแรกเนี่ย พี่พรเจอผมวันนี้วันที่สองแล้ว ตอนแรกพี่เจอผมครั้งแรกพี่คิดว่าจะหายไหม เอาตรงๆไม่ต้องอวยเลยจริงไหม คนเจอครั้งแรก เอาตรงๆเลยใส่เต็มที่ คิดว่าไง
ก็ไม่ไม่น่าจะได้
ไม่น่าจะได้ เพราะอะไร เพราะเป็นมากี่ปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปี
ก็เป็นอืม
อ่ะยี่สิบปี
มันเป็นเป็นหายหายมายาวเลย
คนเป็นมายี่สิบปี มัน และคิดว่าจะหายไหมยี่สิบปีเนี่ย คิดว่าจะหายไหม เป็นมาตั้งยี่สิบปี มาเจอผมเนี่ย
ก็หมอไป แล้วก็บอกปกติไม่ได้เป็นไร
เออ หมอท่านก็ช่วยแล้ว แต่ว่าเราก็ยังเจ็บยังปวดยังอะไรอยู่ ถูกต้องไหม เมื่อเรายังเจ็บยังปวดเราก็ต้องดิ้นรนเพื่อหาใครก็ได้ ทำให้เราไม่เจ็บไม่ปวดอย่างนี้ถูกต้องไหมพี่ อันนี้ผมอธิบายถูกนะ ทีนี้ พี่ลองเช็คดูสิ โล่งไหม
มันไม่หายไม่เป็นแล้วมัน
อ่า เห็นไหม
มันหายหมดแล้ว
ก็เรียนพี่พรว่าทำไมผมถึงแก้ที่ต้นเหตุ เพราะผมต้องรู้ต้นเหตุแล้ว ผมสื่อกับองค์ปฐมแล้ว ว่าให้ทำพิธีอย่างนี้ อย่างนี้ ให้เอามือลูบอย่างนี้ เดี๋ยวท่านอัดพลังให้เอง คือเหมือนกับท่านลงมาที่ผมแล้วอัดพลังไปให้อ่ะ พี่เข้าใจความหมายไหม ผมไม่ใช่ร่างทรงนะ ผมสื่อให้ไง ใช่ไหมพี่ แต่ท่านก็อาจจะต้องหาลูกหลานท่านสักคน ผมอาจจะเคยเป็นลูกหลานท่านสักคนหนึ่ง เพื่อ ทำพิธีให้ลูกหลานท่านอีกเรื่อยๆ จริงไหมพี่ แต่ถ้าท่านหายตัวมาเป็นสมเด็จองค์ปฐมเลยมาทำให้พี่พี่หนีไหม จริงไหมเขาก็ต้องผ่านกันอย่างเงี้ยพี่ถูกต้องไหม
ก็กลัว อ่า อ่าเป็นบุญของเขาด้วยที่จะถึงเวลา
ก็บุญของพี่ที่
ได้คือได้ปฏิบัติธรรม
เป็นลูกหลานท่านอะ จริงไหมพี่ก็ถึงมา
ได้ปฏิบัติธรรม
บ้านบ้านนี้เป็นบ้านสมเด็จองค์ปฐม
อืม
ท่านบอกว่าของดีไม่ต้องเล่ เดี๋ยวท่านจะเรียกลูกหลานมาเอง ท่านบอกว่าท่านก็พูดกับผม มึงมีหน้าที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย ลูกลูกหลานมาเดี๋ยวมึงก็ช่วยลูกหลานกูแล้วกัน ช่วยเขาฟรีไม่ต้องเอาตังค์ก็ท่านพูดแค่นั้นอ่ะ happy นะพี่นะ เอาล่ะ ศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
หายแล้ว
หายแล้วก็จบแล้วอ้าว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ครับ